เหรอกี้
ค่ะ โอ้แล้วปีกกับแม่เหรอ
ปี้เขากินบ้านเออกินบ้านกินวัดมา
เออ
อัน
เหรอ
ใส่บาตรแล้วเปิ้นเลี้ยงโฮงตาน ปี้ยอกอันบะหมี่เกี๊ยวปี้แอลสองถ้วย
เอ
อ๋อ
ขนมเส้นน้ำยาสองถ้วย
อ
อ๋อพี่แอลไปทำโฮงตาลคุณ
เออพี่แอลย่างโฮงตาน มาเดี๋ยวนี้หมูหัวอย่างไปอย่างหมูหัวอันใส่ผงชูรสนักอันใดหมูหัวอันอยากกินน้ำขนาดอะไรเดี๋ยวนี้
เออ
ปิ้งมากินก็น้ำอ่ะ
พี่ ใส่รสดีก้าพี่แอลใส่รสดี
เออ
เอออันจะแบบปิ้งเผื่อละยังอ่ะ ป้าโอ ป้าโอเมา
ป้าโฮได้ไดว่า โฮกับกิ๊ก ให้กินหมูจุ่มมา จะติดแล้วเนาะแม่นะ
ปีซื้อไว้อันในตู้เย็นอันนี้เหรอ สั่งไว้แล้วจะกินจะเลี้ยงวันเกิดกิ๊กกับเขาแล้วอ่ะไม่หรอ
อืม
ป้ากระเทยแซ่บ
เออเนี่ย
ยังลูก
ที่ไม่ต้องทำอะไรหรอ
กินละโปโป
กินไปกับ
โปโปมันต้องต้มก่อน
เทนะลูก
อ๋ออ๋อโปแกะ
หมด แกะแกะแกะเลยอันที่ที่ซื้อมาจะเลี้ยงวันเกิดกิ๊กนั่นหมดละเอากินกระป๋อกับแม่หมดละ
อืม
พอหมด
กินได้ไหม
You
กินได้ค่ะกินได้
but better cook it first.
กินได้กินได้อันนั้นกินได้เลยเวลาเสิร์ฟเปิ้ลกินนั่นน่ะน้อง กินได้เลยค่ะ
Apo, Apo, something black on this side. Yeah, take it out. I'm not sure what that is. Yeah.
กินแต่ข้าวเหนียวนะลูก
กินได้เลย
ไม่ได้อะร้อน
What do you like better, pork or crab stick?
ห้าสิบ
Crab stick. What about you, Anna? You like you prefer pork or you prefer crab stick?
อันนา your dad asking.
อ่า
You did not hear me. What do you like better, uh, between pork and crab stick?
อันนา อันนา
What do you, what do you like better?
What is it?
Or you like both?
อันนี้อันนี้อันนี้
No, no, uh, only the pork and the crab stick.
อันนี้อันนี้
มันบ่ได้
Between the two, pork and crab stick, which one is more yummy?
Choose only one.
Which one is more delicious? What do you think?
Answer.
อันนี้
Answer.
อันนี้
What's that?
ดูอัน
Crab stick.
Okay.
ครับ
Stick.
แล้วก็เปลี่ยนที่
Yum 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 yum.
กิ๊กปิดไฟว่าไฟมันนี้
บ่ได้ปิดอ่ะไฟดับ มันเป็นคนเดียว
อืมมันเด้ง
อ๋อ What is that? Cheese, right? No, no, sticky rice.
เอาชีสใส่อันนั้นใส่ไฟแล้วน้อง แล้วมันเหนียวเหนียวอ่ะชอบ